หนูทำได้ หนูได้ที่สาม จากการประกวดทั้งหมดทั้งประเทศเขาคัดมาจากพันคนน่ะแล้วเราได้ที่สาม อันดับหนึ่งอ่ะคือน้อง น้องไอซ์ศรัณยู อันดับที่สองพี่ป๊อปแคลอรี่บาบราปัจจุบันน่ะ อันดับสามคือตั๊กแตนชลดา เขาประกาศ ว่าเขาจะทำเพลงให้น้องๆทั้งสิบหกคน ที่อยู่ใน First Stage ที่เข้ามาในรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนถึงผู้ชนะ ก็คือเขาจะทำเพลงให้คนละหนึ่งเพลงจนเขาออกมาเป็นอัลบั้มเป็นปกอัลบั้มแล้วมีรูปหนูเล็กๆอยู่ในนั้นอยู่ในสิบหกคนนั้นน่ะเพราะมันก็ใส่ตัวใหญ่ไม่ได้ใช่ป่ะ เอ้า มันกลายเป็นปกเทปปกซีดีเฉยเลยแล้วมีเพลงเราอยู่ในนั้นน่ะหนึ่งเพลงที่เราร้องอ่ะขอจองในใจ